มีหยังหน่อไม้บ่น่ะ
หน่อไม้ ห้าสิบพัน
สิบพัน
หาทงคนถอกใส่กันเลย
โอ้ หน่อไม้หยังเขาเอิ้นน่ะ
หน่อไม้บงหน่อไม้ไล่ หน่อไม้ขอช่องแสนสิบพอดียังเหลือทงเดียวหั่นแหละ
อืม ห้าสิบพัน
หาสิบพันหาทงมาถอกใส่บนเดียวกันเลย
บ่ได้แก่ติเนาะ
บ่ เขาเจ้าก็ซื้อขายซื้ออันน้ำเจ้าข่อยนี่แหละ
อืม จะหาแถวห้วยแถว หน่อไม้หน่อไม้ห้าสิบพันท่านผู้ชม เขียนมืออีโม่ก็มีเนาะ
แม่น เขียดหน้าเขียดท่าข้ามเขียดน้อยไข่มดแดง
อื
อาหารบ้านเฮาพวกเจ้าเอ้ย
ม อืม อืมเนาะ
ใช่
โดยโดย
ฮะ เออหน่อไม้
หน่อไม้ไปแกงยาหนอกยานางสิหาเอาอยู่หลังบ้านพู้นแหละ
แม่น
<laughs> กับแนวแกงใส่เนาะ
แม่น
แม่นหยังอะผักขะแยะบ่อันน่ะ
อันนั้น แม่นนั่นน่ะผักขะแยง
ผักขะแยะขายจั่งใดน่ะ
ราคาพัน
โอ้มันห้าพันพุ่นน่ะป๊าดก็คือขายแพงแท้
พ่อแล้วบ่หน่อไม้อะ
พอเลยนะครับเมื่อเมื่อแกงน้องเขาสั่งมา
บอกว่าห้องปลอมเยอะนะ ขายให้เพิ่นไหมผักขะแยงนั่นน่ะเพิ่นไปเอา
แกงหน่อไม้ใส่ผักขะแยะ
โอ้ยมันคือบ่อยู่ แม่น
ผู้ไทยเขาเจ้าสิกินอยู่บ่วะ
มีหยังเลย มาจะไปไหน พาก็บ่มี
เอามัดเดียวก็พอพอได้ใส่แกงหน่อไม้
ได้แต่ผักเติมมาเลย เข้ามาเฮอวานนี่สองโล เอาได้แต่ผักเติมมาเลยกันนั่นมี
ปลานี่แหละพิลึกกะหลี
ป่าบ่
ปลายอน
ป่าบ่
ไม้เท่าไรปลายอน
สิบติ้วห้าสิบ
ห้าสิบ
ซอยเนี่ยนะ
กะละ กะหลายอีหลีเลยแหละห้าสิบพันพอซื้ออยู่ ผักขาโอ้ มีเลยแหละ ไม่ยังอ่ะนะข้าวต้มโอ้แห้งเป็นหวัดอยู่ เฮ้อ กินยังเนาะบัดนี้ ไม่ใช่ไม่เชิง ของกินหลากหลายท่านผู้ชมเอ้ยโคตรเสียงก็สิเนิ่นๆเสียงแหบแห้ง เลาะไปหลายก็บ่ได้ซื้อไปเลาะดอกหึ สิซื้อหยัง
ซื้อ ซื้อกระทงสิบพัน
มักแข้ง อืม
แกงมาเกลือ
อืมนกกระจิบนกกะนี่นกกะนี่ตุ้ยเนาะ อ๋อโทษป่า สิบพันบ่ซื้อได้แหละ ปลาปลาสองสี่หก ฮะเท่าไหร่อันน่ะปลาย่อนน่ะ ห้าสิบ บักหลายหนึ่งเนาะ ขากลับยังไข่ยังวะมันบ่ได้ขากลับอย่ามันเสียอย่ามันเน่า แต่ยังสิไปหน้าอยู่เนาะเฮ็ดได้เนาะ ปลาย่อนมีตัวใหญ่เฮ้ย ปลาย่อนปลาใน เฮาบ่วะ ซื้ออะไรดีวะ <laughs> มีหยังเนี่ยแก้แก้ไอนี่เนาะ อากาศเปลี่ยนแปลงเลยเป็นหวัดเป็นไอเสียง เปลี่ยนเสียงเลยเนี่ย
เละชมผักเสี้ยนนี่
โอ้โห ต้นนี้ไอเพิ่มแล้ว
ชมผักเสี้ยนผักกาด
เออ กินอย่างดี จักสิกินหยัง
ชมผักเสี้ยน